เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะฮะ ช่วงหน้าใครที่ชื่นชอบอาชีพนักพากย์นะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับ กลับมาช่วงสุดท้ายของเราแล้วนะฮะพี่เพนช่วงนี้เป็นช่วงของ
ใช่ค่ะ
Open Eye by มาดามนันค่ำคืนนี้มาดามนันมีแขกรับเชิญสุดพิเศษ
บายมาดามนันนะคะ ค่ะ
น้องอีคิวนะคะอัตพลแก้วอาสา จะมาพูดถึงอาชีพของการเป็นนักพากย์มาทำความรู้จักกับอาชีพนี้ให้มากขึ้น รวมถึงจะมีการพากย์สดๆในรายการด้วย ติดตามชมได้ในช่วงของ Open Eye by มาดามนันคร
Open Eye by มาดามนันค่ะ
ับ
ขวาครับ ขวาครับ ซ้ายครับ ซ้ายครับ
สวัสดี
เฮ้ยเหี้ยมึงทำสองอีกรอบทำไมอ่ะทำไมเพื่ออะไรอ่ะ
อุ้ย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  alien and predator อ้าวอ้าว what what the fuck what the fuck
มาทางนี้แล้วมาทางนี้
ไม่ได้ไหม
โอ้โอ้ครับ
จากเด็กที่ติดเกมนะคะ กลายมาเป็น caster ที่มีผู้ติดตามกว่าครึ่งล้านคนค่ะจนสำนักพิมพ์เนี่ยเอาเรื่องราวของเขามาตีพิมพ์เป็นหนังสือเล่มนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันนะคะว่าอาชีพ caster เนี่ยเป็นยังไงสร้างรายได้และชื่อเสียงเป็นกอบเป็นกำได้จริงหรือไม่ และวิธีการทำงานของเขาเป็นยังไง น่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาค่ะ ไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้นเรื่องนะคะ น้อง อี คิว แห่ง Xcrosz ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ที่มาวันนี้มาตามรอยหนังสือเล่มนี้
ยินดีครับผม
วันนี้จะมาคุยหลายเรื่องเลยโอ้โห
ได้ครับยินดีครับ
แล้วอันนี้ห้องพักส่วนตัว
ใช่ครับแคบนิดนึงครับขอโทษทีพอดีอยู่คนเดียวอะครับ
มึงก็มามุดมาสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเปิดประตูนี่ระเบิดแน่
มันดักหน้าอย่างนี้จะเข้าไปได้ยังไงวะ มึงมาวะอะ
ไปแล้ว
ต้องบอกว่าดีใจมากๆเลยค่ะน้อง อี คิว เพราะว่า
ครับผม
เราเนี่ยเป็น caster หนึ่งในสิบใช่ไหมที่อายุน้อยที่สุดแล้วมีผู้ติดตามทาง
ใช่ ใช่ครับใช่
YouTube มากตอนนี้เป็นอันดับที่อะไหรละ
อ่าถ้าเรียงอันดับตัวเลขก็ประมาณที่สี่ครับ
ที่สี่ติดตามเท่าไหร่อ่ะตอนนี้
ของ
subscribe
Subscribe ใน YouTube ว่าประมาณห้าแสน
ห้าแสนอืมแล้ว Facebook เราก็คนเยอะอยู่นี่ใช่ไหม
ครับห้าแสน Facebook ก็หนึ่งแสนคนครับ
อ๋อแสนกว่าๆแล้ว
แสนกว่า
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเออน้องๆที่ติดตามอยู่ในบ้านใหญ่อิสามาดามนะคะ ว่าได้เข้ามาถึงห้องส่วนตัวของน้อง อี คิว ตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าอบอุ่นมาก เพราะว่าแคบนิดนึง
ครับผมครับ
<laughs> ยืนยันได้ว่าอยู่คนเดียวค่ะ <laughs> นะคะ
ครับ <laughs> อยู่คนเดียวอยู่คนเดียว
แล้วก็ข้างหลังนี่ก็จะเป็นที่ทำงาน
ใช่ครับ
อันนี้เรียกว่าที่ทำงานได้ไหมเป็นออฟฟิศของเราเลย
ใช่ต้องต้องต้องพูดว่าที่ทำงานเลยเพราะว่าอันนี้คือโต๊ะที่ใช้อัดเสียงเล่นเกมแล้วก็อัดวิดีโอทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดเลย
ค่ะ อ๋อ อ๋อก่อนที่จะพูดถึงการทำงานอย่างชัดเจนแล้วก็สาธิตให้เราดูด้วยเนี่ย
ครับ
พี่ว่าหนังสือเล่มนี้มันให้อะไรเราหลายอย่าง คือที่สำคัญก็คือชีวิตของน้องอีคิว
ครับผม
พี่เปิดดูนะ จากเด็กที่ติดเกมมากๆอ่ะ วันหนึ่งเล่นหกเจ็ดชั่วโมงอ่ะจริงไหม
ใช่จริงครับ
มากกว่านั้นด้วย
เมื่อก่อนใช่
เออ
เมื่อก่อนจะเล่นหนักมาก
อ่าฮะ
ใช่ครับ
แล้วยังไง
ก็หลังจากนั้นมาก็มีโดนที่แบบว่าโดนย้ายไปต่างจังหวัดอยู่กับพ่อด้วย
อ๋อ
ช่วงช่วงที่อยู่กับคุณพ่อก็คือจะไม่ค่อยได้เล่น
ค่ะ ช่วงดัดนิสัย
ใช่ ประมาณนั้นแล้วก็จะกลับมามีโอกาสมีคอมพิวเตอร์เป็นของตัวเองก็ช่วงประมาณอายุประมาณ สิบหก
อ๋อ
ใช่สิบหกถึงสิบเจ็ดปี
ค่ะ แล้วก่อนหน้านั้นเราไปเล่นตามร้านเหรอ
ก่อนหน้านั้นใช่ก่อนก่อนหน้านั้นเป็นเด็กร้านเกมด้วย
เด็กติดเกมมากเลยใช่ไหมคะ
ก็พอสมควรนะ
โอ้โหต้องไปถ้ำกระบอกนะจริง
<laughs> ก็เริ่มหันมาทำพวกนี้ใช่
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าเล่นเกมไปด้วยแล้วก็ทำสื่อพวกนี้ไปด้วยมันได้ประโยชน์มากกว่า
อืม
ใช่ก็เลย
สื่อที่ว่านั่นก็คือ
การพากย์เกม
การพากย์เกม
ครับ
หรือที่เมืองนอกเขามีกันมานานแล้วนะคะเขาเรียกว่า
ใช่
caster
ใช่ครับผม caster
อ๋อ ค่ะ คือเราเอาสิ่งที่ชอบมาพัฒนามาปรับให้เราเอ่อมีรายได้กับตรงนี้ได้
ใช่ทำให้มันเป็นงานทำให้เราได้รับรายได้ด้วย
ไหมคะ เออ อ๋อ
ตอนแรกเนี่ยต้องต้องบอกก่อนว่า ผมชอบเล่นเกมแล้วก็บ่นอยู่คนเดียวไปเรื่อย
อ่า อ่าอ่าเล่นไปบ่นไปแบบเอ้ยไม่ได้ดังใจอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ใช่ตั้งแต่เด็กๆแล้ว แล้วก็พอมีโอกาสได้เข้าถึงอินเทอร์เน็ต ช่วงอายุ สิบหก สิบเจ็ด อย่างที่ผมบอกก็คือมีพี่คนนี้
อ๋อ
ใช่ก็
คือใครคะ
พี่ออยลอเบเกอร์ครับ
อ๋อ
เขาได้ทำสื่อพากย์เกมมาเป็นคนแรกที่เริ่มทำ
ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็
ดูหน้าตาพี่ออยที่อันนี้ไม่ใช่นี่การ์ตูนนะคะ
นี่ครับคนนี้ครับ
ค่ะ โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยจะเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราได้
พี่คนนี้คือคือแรงบันดาลใจ ก็คือคลิปวิดีโอที่ผมทำเนี่ยจะเป็นการเล่นเกมแล้วก็พากย์เราไปด้วย
อ่า
ใช่ มันก็จะมีหลายแนวหลายอ่าเป็นแนวแบบว่า comedy แนวสนุกสนาน
horror มีไหม
horror มีเหมือนกัน แต่ว่า
เริ่มน่าสะพรึงแล้ว
ก็ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็จะมีเทคนิค
เออ
ให้ความรู้สอนการเล่นเกม
อ่า
สอนภาษาอังกฤษบางทีก็มีบ้าง
อ๋อ
ใช่
โลโย
Can't believe it. Somebody
เกือบตายเพราะมึงแล้ว
Um,
เฮ้ยพี่รู้ป่ะเมื่อกี้ผมจะตกเก้าอี้ว่ะ
Well, it looks like I'm in some kind of laundry room.
โอ้แม่ง
ฉันเจอ error ตัวเบ้อเร่อเลย
นั่นเด็กเหมือนกัน
เจอที่ไหนตอนนี้มันกำลัง
Okay.
มันให้ไปดูที่กล้อง ซี ซี ที วี อะไรไม่รู้อะ
I have an escape vehicle, but I need some fuel. So if you bring me
ขี้จะแตกแล้วฮะ
I can get us out of here.
อ๋อมาให้น้ำมันพี่ fuel ห้องเมื่อกี้
Where do I get the
ห้องแดง
ไอ้ตรงไอ้ตรงน้ำมัน
Gas
ห้องแดงครับ
should be behind
The gas can should be
But when I open it, it's gonna make
behind the door แก๊สอยู่หลังประตูครับพี่
So I suggest you to run.
โอเค
And don't forget to take the gas can with you.
Yeah.
Okay, get the vehicle ready. I'm
โอเค โอเค โอเค
บอกว่า
อย่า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 
กลับเรากลับไปเปิดประตูนั้น เพราะว่าตอนนี้มัน มันดูเราผ่านกล้องอยู่ ซี ซี ทีวีอะไรสักอย่าง
ตอนนี้เนี่ยถ้าคนไปดูนี่ยอดวิวก็เยอะอยู่นะคะใน YouTube
ตอนนี้แปดสิบล้านวิวแล้ว
แปดสิบล้านวิวแล้วโอ้โหเยอะมากเลยแล้วอาชีพที่ว่าเป็นอาชีพเนี่ยมันมีรายได้ยังไงบ้างต้องอธิบายคุณผู้ชมฟังนิดนึงจะได้เข้าใจ
ก็รายได้อย่างห้องเนี้ยห้องจริงๆนี้เงินผมด้วยตัวเองทุกอย่างเลย
จริงเหรอโอ้โห
บาทเลยที่ที่ได้จากการทำงาน
เดี๋ยวการถามก่อนห้องนี้ราคาเท่าไหร่นะ
ก็เช่าเดือนละหนึ่งหมื่นสามพันบาท
หนึ่งหมื่นสามพันบาทแล้วไหนจะค่ากิน
ใช่ ค่าน้ำค่าไฟ
ค่าอ่าค่าแอร์
ค่าอินเทอร์เน็ตค่าแอร์ผมจ่ายเองทุกอย่าง
เหรอไม่ต้องรบกวนเงินที่บ้านเลย
ใช่ครับ ผมไม่ใช้เงินของคุณแม่มา สองถึงสาม ปีแล้ว
ต่อไปเราจะขยายงานให้มันกว้างกว่านี้ไหม
แน่นอนครับยังไงยังไงก็ต้องขยายครับผม
ค่ะตอนนี้ตามยอดยิ่งคนดูมากเท่าไหร่เราจะมีรายได้มากขึ้นเท่านั้นถูกไหมคะ
ก็แนวมีในส่วนนั้นด้วยครับใช่
เออแล้วก็สปอนเซอร์ก็
สปอนเซอร์ด้วย
มาให้เราสินค้าเยอะไหมตอนนี้
ใช่ครับ สินค้าของผมเองก็จะมีพวกหนังสือ
อ๋อหนังสือนี่
อย่างหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กของผมก็จะมีเสื้อมี
มีเสื้อด้วยเห็นทำด้วย
มี wristband ข้อมือแล้วก็มีอีกเยอะแยะมี
อ่าฮะ เออ คุณผู้ชมคะอาจจะไม่เชื่อนะคะนี่ เห็นอย่างนี้เหอะแฟนคลับเยอะมากเวลาไปงานที่ไหนนะมีแฟนคลับตามไปกรี๊ดอ่ะ
<laughs>
อันนี้อะไรเนี่ยไม่ใช่นักร้องไม่ใช่ เอ เอฟ นะไม่ใช่เดอะสตาร์นะจ๊ะ
ครับผมเขาก็ชื่นชอบผลงานผมก็ตามไป
เหรอ
สวัสดีนะคะ
นี่เป็นคนที่เล่นเกมเหมือนกันใช่ไหมแป้ง
โอ้ยใช่ค่ะ
โอ้โห
อันนี้เราอยู่สังกัดเดียวกันค่ะแป้ง
คือสังกัด
OsCaster ค่ะ
อ๋อทำงานร่วมกัน
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้มาทำงานร่วมกันไหมคะ
วันนี้ก็ว่าจะมาชวน cast เกมสดกันซะหน่อย
ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม The House
The House นะคะ
เป็นเกม Horror แนว
จะบอกว่า อี คิว นี่กลัวมากนะ
หลอนหน่อยนิดนึง
แนวผีเนี่ย
ใช่จริงๆไม่ไม่ค่อยถนัดด้านนี้พี่แป้งก็จะเก่งกว่า
มาเริ่มกันเลย จะบอกว่าบ้านนี้เนี่ยเป็นบ้านที่เหมือนมีเรื่องแปลกๆ
อ่า
แล้วก็มีคนตายอยู่ในบ้านนี้เขาให้เราเนี่ยหาปริศนาว่าในบ้านนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห
ไปเข้าไปกดเข้าไป
อันนี้เขาบอกว่าให้เรา get inside ก็คือเข้าไปข้างใน
ไป
ใช่แล้วเริ่มเข้ามาข้างในโอ้โหประตูบ้าน
โอ้ยเลือด บรรยากาศแบบนี้ก็หลอนมาก
แล้วเราเราต้องเอาไม้ออกใช่ไหม
เราต้องเอาไม้ออก
มันเข้าไปไม่ได้อะประตู
กดรัวๆกดรัวๆนั่นเห็นไหมน่ะ
อ๋อ
นั่น
เจนขนลุกเลยค่ะ
เจนสัมผัสได้ไหมคะ
อืมได้ค่ะ
โอเคแล้วเข้ามาใน living room อันนี้คือห้องนั่งเล่น
ใช่ค่ะ
เราต้องมาหาก่อน
อืม ไหนดูกระดาษดิ
กระดาษเขาบอกว่าเป็นบันทึกทั่วไป I can feel something ฉันรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่าง
อืม
อ่าในบ้านหลังนี้ I actually feel it since the first day I come to work here
เหมือนเขามาทำงานวันแรก
อ๋อมาทำงานเป็น nurse nurse maid ก็คือเอ่อพยาบาลที่ดูแลคนไข้ในบ้านใช่ไหม
ใช่
ใช่ I'm so afraid ฉันกลัวมากเลย ฉันควรจะออกไปไหม
ควรดิ
ควรจะออก ควรจะออกมากๆเลย ไหนดูรูปหน่อยสิ
โอ้ย
ใช่
โบราณอะ
ดูอ่าอยากถามว่าใครเป็นคนป่วย
น่าจะเป็นลูกนะ
หรอ อ่ะเอารูปออกก่อน เรากดอะไรได้บ้าง
เดี๋ยวเราต้องลองหาดูว่ามันมีอะไรกดได้บ้าง ดูที่เมาส์ โอ้โหบรรยากาศตอนนี้ขนลุกว่ะ
เออ โอเค
ดูดิ
มันเข้าไปตรงไหนได้บ้างอะผมไม่กล้ากดอะไรเลย ผมกลัวเกมผี เบาเสียงก่อน
โอ้โหอย่าขี้กลัว เข้าไป
กดไปที่รูป
โอ้ย
มีวิญญาณโผล่ออกมา
พี่ป๋องครับออกไปได้ยังครับตอนนี้
ว้ามีเลือดออกมาแล้ว เฮ้ย มันมีเลือด มันมีเลือดอยู่ตรงเนี้ย ตรงรูปอะเราอยากหยิบรูปมาดูได้ไหม
ไม่ได้แล้วมั้งเราไปดูจดหมายนี้จดหมายมีอะไร อุ้ยกดไม่ได้อะ
กดไม่ได้ หยิบจดหมายก็ไม่ได้ หยิบอะไรไม่ได้เลย
อุ้ยมันอื้อหือ
กดอะไรได้บ้าง
น่าจะกดหมายจดหมายจดหมาย
กด
อุ้ยน่ากลัว
เบิร์ด
ปีเกิดลูกสาว
ปีเกิดลูกสาว
อุ้ย
ก็
หัวใจจะวาย
ประมาณนี้นะครับผม
โอ้ย ตกใจหมดเลยเมื่อกี้
ครับ
เออคุณเจนยานทิพย์แบบพี่ป๋องเป็นยังไงคะทำไมเมื่อกี้แบบตกใจทำให้เราแบบพลอยตกใจไปด้วย
มีพลังงานแรงมาก
โอ้โห
มันแบบโผล่ขึ้นมาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลย
การ cast ก็จะประมาณนี้ครับก็คือใช่เราจะเล่นสดเลย
แล้วเราก็จะ feel ตามนั้น
ใช่เราจะตามเกมด้วย อย่าง OsCaster เราก็มีทำรายการเป็นรายสัปดาห์เหมือนกัน
ใช่ค่ะเอาเป็นว่าติดตามผลงานกันต่อไป แล้วถ้าอยาก รู้ประวัติความเป็นมาของน้องคิวก็ไปที่สำนักพิมพ์ True Life ซึ่งจัดพิมพ์ไว้ แล้วก็ของน้องแป้งก็เร็วๆนี้อาจจะนะกำลังตามมาติดๆ
น่าจะได้มีครับผม
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยที่ให้มาสัมผัสไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่ได้ทำงานจริงกับสิ่งที่คนก็โอ้ตาหน้าพิพากษาไปแล้วว่ามันไม่ดีอย่างนี้อย่างนี้แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีประโยชน์ถ้าเราจับมาใช้ในมุมที่ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ใช้เวลาโอ้คิดว่าคุ้มค่าเนาะแล้วก็ทำในสิ่งที่เรารักเราชอบด้วยแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดนะคะโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะน้องๆขอบคุณค่ะค่ะนี่เราหมดเวลาแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
เย้
เห็นแบบนี้แล้วอยากจะเป็นนักพากย์แบบน้องอีคิวบ้างไหมครับพี่เพน
ใช่ค่ะ ก็ก็ดีนะ มันแบบว่าเป็นสดๆร้อนๆอะไรอย่างงี้เนาะแต่มันยากเพราะว่า
<laughs> แต่มันยากแต่มันยากนะฮะน้องอีคิวคืออีกหนึ่งตัวอย่าง
ใช่ค่ะ
ของคนที่รู้ความสามารถตัวเองแล้วก็พัฒนาก่อให้เกิดรายได้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วอยากจะมีความสามารถแบบนี้รีบค้นหาให้เจอนะฮะและคุณจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นด้วยตัวของคุณเองครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจเนาะ
ใช่ฮะ ใช่แล้ว